ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักค่ะ รายธาตุนะคะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายแบบ weekly เนอะก็คือแค่ภายใน 1 อาทิตย์ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ก็คือจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ ในคลิปนี้ก็ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ถ้าสถานการณ์ความรักเนี้ยตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูในคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยไม่แน่นะคะ ในคำทำนายในคลิปนี้อาจจะเป็นคำทำนายของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนใครที่ถ้าสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะสแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ กวางฝากกดไลค์นิดนึงค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ มีไพ่ Emperor ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Devil ค่ะ Temperance ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็เป็นไปได้นะคะ เวลาพูดคุยกันเนี่ยก็ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ค่อยได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่นะคะ กวางดูจากไพ่3ใบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาหรือคนที่มีคู่อยู่เนี่ย เราก็เจอความรักที่ toxic พอสมควรค่ะ ความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนไปไปมามาก่อนแล้วกันนะคะ เหมือนตัวคุณกับเขาอะตัดกันไม่ขาดสักทีเดียวเนาะ เวลาหยุดคุยกันไป เลิกลากันไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาในชีวิต นะคะ มันไม่ขาดค่ะ บางคนน่ะอาจจะเจอในสถานการณ์ที่ว่า ทำงานร่วมกันค่ะ มันจะขาดยังไงอะเห็นหน้ากันทุกวันอะ เนาะเห็นหน้ากันทุกวันมันก็ขาดกันยากอะค่ะแบบนี้นะคะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไปไปมาๆนะคะหรือสถานะของคนมีคู่ค่ะคนมีคู่เนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยว่าเขาเนี่ยมีลับลมคมในอยู่มีเรื่องอะไรที่เป็นความลับอยู่แล้วอาจจะไม่ได้บอกเราอาจจะแบบ หมกเม็ดในเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรืออาจจะไปแอบคุยกับคนนู้นแอบคุยกับคนนี้หรืออาจจะหนีไปท่องไปเที่ยวก็เป็นไปได้แล้วก็ไม่ได้บอกเราอะเนาะ นะคะอาจจะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะกวางเสริมให้อีกนิดนึงค่ะสำหรับใครที่ตอนนี้เลิกลากันไปเลิกคุยกันไปนะ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมา เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาค่ะเขาก็จะพยายามทำทุกวิถีทางค่ะทุกๆช่องทางในการที่จะติดต่อคุณเพราะเขาดูแล้วเขาไม่ค่อยอยากที่จะ หายไปจากชีวิตคุณสักเท่าไหร่นะคะตรงนี้สามารถสลับกันได้เนอะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่ แบบว่าหายไปจากชีวิตเขาก็เป็นไปได้นะแล้วเขาก็รอการติดต่อกลับจากคุณค่ะ มาดูต่อนะคะว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะกวางเปิดไพ่ได้ The Fool ค่ะ แล้วก็ตามด้วย4เหรียญค่ะ5เหรียญค่ะดูเหมือนว่าการที่ความสัมพันธ์เนี้ยไม่คืบหน้า ยังอยู่กับที่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามีใครสักคนนึงอะค่ะกลัว คอมมิชเมนต์ค่ะ กลัวการเป็น couple กลัวการเป็นแฟนนะคะไม่อยากที่จะแชร์พื้นที่ส่วนตัวให้ใครนะคะ เนี่ยยังรักอิสระอยู่ ไพ่ The Fool คืออิสระ Freedom อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นโดยที่ไม่ต้องมานั่งรายงานใครไม่ต้องแคร์ความรู้สึกใครอยากจะไปเที่ยวกลางคืนก็ไปเที่ยวกลางคืนอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เหมือนชีวิตยังคง enjoy อยู่กับ ตัวเองอยู่นะคะ แต่พอ enjoy อยู่กับตัวเองเนี่ยนะ มันก็มีโมเมนต์ที่ว่าเขาก็คิดถึงเราค่ะเห็นไหมมีไพ่ Devil เกาะติดเรา พอจุดหนึ่งมันก็มีความเหงาอะค่ะมันก็นึกถึงว่าตอนคุยกันนะมันดีจังเลยเนาะ อยากจะกลับมาเหลือเกินคิดถึงจังเลยอยากจะติดต่อไปเหลือเกินนะคะแต่บางคนเนี่ยคืออีโก้เยอะ พยายามจะกลืน <laughs> กลืนศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยมา บางคนนี่คืออีโก้เยอะจัดนะคะ พออีโก้เยอะจัดเนี่ย ศักดิ์ศรีมันเยอะ ไม่อยากจะเข้ามาไม่อยากเริ่มก่อน ไม่อยากโทรหาก่อนเดี๋ยวเสียฟอร์ม อารมณ์แบบนั้นนะคะ แต่ธาตุน้ำดูธาตุน้ำเป็นคนอ่อนโยนเนาะ น่าจะไม่เสียฟอร์มนะคะกวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะคุยกับคนที่แบบ ธาตุไฟธาตุดินอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นน่ะเขากลัวเสียฟอร์ม นะคะ แต่ธาตุน้ำเนี่ยอ่อนโยนตามความรู้สึกค่ะ เราเป็นคนที่ ชอบอะไร เราก็อยากจะบอกเขาไปเลยว่าเราชอบเนอะเรา รักอะไรเราอยากอยู่กับใครเราก็อยากที่จะไปอยู่ตรงนั้นเลยนะคะไม่ต้องมาทำฟอร์มทำแอคคูลอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะมันมีไพ่5เหรียญขึ้นมาด้วยกวางขอขยายไพ่5เหรียญนิดนึงเนอะว่าไพ่นี้มันมาทำไมนะคะขอขยาย5เหรียญค่ะ กวางเข้าใจแล้วมันมีหลายกรณีค่ะใน5เหรียญเนี่ยนะคะ บางคู่บางคนเนี่ยที่ ดูเหมือนกักเราไว้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ค่ะ มีไพ่10เหรียญไพ่7ดาบแล้วก็ไพ่1ดาบ แล้วพอเขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะคนคนนี้เขามักจะชอบมาบอกกับคุณบอกว่า โอเคเดี๋ยวจะไปเลิกก่อน เดี๋ยวจะไปจัดการความสัมพันธ์อีลุงตุงนางอะไรของเขาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา เขามักจะสัญญาปากเปล่ามานะคะ แล้วก็ทำให้คุณอะ ตั้งตารอคอยว่า มันจะต้องออกไปในทิศทางที่ดีแน่ๆนะ แล้วกวางคิดว่ามันไม่ได้ คุณไม่น่าจะเจอครั้งแรกอะน่าจะเจอหลายครั้งจนทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆแล้วเห็นไหมรู้สึกแย่ไหมเนี่ยมันเป็น5เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของที่สุดของความรู้สึกแย่นะ คุณอาจจะเริ่มคิดได้แล้วว่าการที่คุณอยู่ตรงนี้มันไม่ได้รับอิสระเลยทั้งที่ตัวฉันน่ะควรจะต้องไป เจอคนนู้นคนนี้มีโอกาสมากมายนะคะแต่กลับต้องมาอยู่กับเนี้ยเพื่อคนคนคนเดียว เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้ละอยากที่จะได้รับอิสระ นะคะอยากที่จะออกไปจากตรงนี้มากๆเลยนะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะกวางฉีกมาอีกกรณีหนึ่งที่การที่คุณรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพราะว่า คุณอาจจะไปร่วงรู้เกี่ยวกับครอบครัวเขาก็ได้ว่าครอบครัวเขาเนี่ย มีฐานะค่อนข้างดี มีชนชั้นมีสถานะทางสังคมอะไรแบบนี้แล้วตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า ตัวเราด้อยกว่า ตรงนี้สลับกันได้นะ สลับกันได้ ตัวเรารู้สึกว่าด้อยกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปต่อ อยากที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่เป็นไร ไม่มีตัวตน ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้ ขอแค่ว่าตัวคุณนั้นเนี่ยยังคงรักฉันอยู่ ยังคงแบบมาหาฉันอยู่ ยังคงตามติดฉันอยู่ อารมณ์เป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ คุณเป็นกรณีไหนกัน หรือว่าอาจจะไม่มีกรณีนี้เลยอ่ะ แสดงว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะ มาดูต่อกันค่ะ มีไพ่9ดาบค่ะ เครียดเนาะ แล้วก็ Lover นะคะ แล้วก็ตามด้วย1เหรียญค่ะ เครียดเนาะ ดูเหมือนคุณเครียดกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยอ่ะ คุณอยากที่จะลงหลักปักฐานแล้ว อยากที่จะลงหลักปักฐานแล้ว อยากที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนสักที มันไม่มีหลักมีแหล่งสักที คุณก็อยากที่จะไป แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากจะเสียโอกาส อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วเจอใครสักคนหนึ่งที่มันแบบ ใช่กว่าคนคนนี้ ถามว่าคนนี้คุณรู้สึกว่าใช่ไหม มันก็มีแหละ ถ้าเกิดว่าเต็ม10เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกไปสัก7สัก8แล้วว่าเขา ว่ามันน่าจะไปกันได้ แต่ตอนนี้คุณอยากจะมีโอกาสให้กับตัวเองว่าไปเจอใครที่มันแบบเต็ม10ได้ไหม โดยที่เราเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งเครียดนอนไม่หลับบ้าบอคอแตก อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนจะต้องมานั่งระแวงด้วยอะว่า วันนี้เธอจะเลิกกับฉันหรือเปล่า วันนี้เธอจะโทรหาฉันหรือเปล่า หรืออะไรแบบเนี้ย ประสาทเสียค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะ เดี๋ยวกวางจะมาดูอีกค่ะว่าทิศทางความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ จะดีขึ้นไหมนะคะ ขอดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ แฮงแมนค่ะ ตามด้วย6เหรียญค่ะ แล้วก็3ไม้ค่ะ กวางมองว่าทิศทางความรักอ่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไงมันก็เป็นแบบนั้นนะคะ ถ้ายังห่างๆกันอยู่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันก็เป็นแบบนั้นนะคะ ถ้านะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทให้กับเขามากๆเลย เขาแบบอาจจะแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ คือมันอยู่ในสถานะที่มันครึ่งๆกลางๆ ไม่ได้แบบว่าพัฒนาไปถึงขนาดว่า เดี๋ยวการมีตกลงปรงใจกันว่าจะได้เป็นอะไรกันอะไรแบบเนี้ย กวางคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น เห็นไหมไพ่แฮงแมนมันมีความครึ่งๆกลางๆ จะยืนก็ไม่ยืนดันไปห้อยโหนอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันมีความครึ่งๆกลางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ ปวดหัว คิดไม่ตก นะคะ การที่เขาห่างออกไปเนี่ย การที่เขาห่างออกไป เดี๋ยวเขากลับมา พอเขากลับมา เขาก็สัญญานู่นนี่นั่น บางคนมีเปย์ไง เปย์อย่างงู้น เปย์อย่างนี้ เอาใจอย่างงู้น เอาใจอย่างนี้ พาไปท่องไปเที่ยว พาไปนวดอะไรอย่างงู้นก็ว่ากันไป เขาจะมาในรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ แต่ถามว่ามันจะแก้ไขได้ไหม มันก็แก้ไขไม่ได้อะค่ะ มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม อ่ะ มาดูต่อนะคะ ในเมื่อเมื่อกี้สถานการณ์ความรักเราดูไปว่าตัวคุณนั้นอยากจะเป็นอิสระมากๆเนอะมาดูกันค่ะว่าถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเจอใครใหม่ไหมมาแล้วค่ะ King of Pentacles นะ ตามด้วย Page of Swords ค่ะ แล้วก็7ถ้วย กวางบอกเลยค่ะว่าถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอใครใหม่ๆที่แบบ คนนี้คือเจ้าบุญทุ่ม คนนี้คือ take care ดูแลเอาใจใส่ นะคะ ดีคือดี มีขยิบตาอ่ะคือดีค่ะคนนี้ นะ แต่ว่าตัวคุณนั้นน่ะ มันก็จะมีความรู้สึกว่า ระแวงอยู่เนอะ เนื่องจากมันเป็นแผลมาแล้วอะใช่ไหม มันเคยมีแผลมาแล้วอะแล้วมันรู้สึกแย่มากๆอะก็จะระแวงนะคะกวางคิดว่าคนคนนี้เข้ามานะ เขาโปรไฟล์ค่อนข้างดีแหละ แล้วเขาจะ take care คุณดีมากจนคุณเริ่มรู้สึกระแวงว่าเฮ้ยมันจะมาในรูปแบบไหน จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปเอา ความไม่ดีของคนอื่นมาตัดสินคนใหม่ ต้องหยุดความคิดนั้นไว้ก่อน นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ดูแลเราเต็มที่เนาะ คนคนนี้ จะเป็นคนที่คุณ ฝันถึง ปรากฏมีคนแย้งมาค่ะว่า ฝันถึงคนเก่าได้ไหม ก็ได้ค่ะ ก็ได้ถ้าคุณอยากจะฝันถึงคนเก่าก็ได้ค่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณฝันถึงแล้วกันนะ ไม่รู้แหละว่าจะเลือกยังไง จะเป็นคนที่คุณเคยคิดไว้ imagine ไว้ว่าเราอยากได้คนคนนี้ คนแบบนี้ สเปคแบบนี้ เนี่ยคนคนนี้จะมาในเร็วๆนี้นะ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ นะ ขอให้เจอความรักที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งเก่าที่คุณเลือก หรืออาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่คุณเลือก กวางก็อยากจะให้คุณได้แบบเจออะไรที่มันดีๆ เนอะ อยากให้แบบมีความสุขค่ะ เอาความรักครั้งไหนก็ได้ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขนะคะ มันไม่เชื่อแม้ว่า แม้กระทั่งอาจจะเป็นคนรอบข้างคุณเองนะคะ มาบอกคุณว่า เลิกกับอีนี่เถอะ ขอโทษ เลิกกับคนคนนี้เถอะ อย่าไปคบเลย เลิกรักมันเถอะ จะเลิกได้ไหมอ่ะ แค่คำพูดของคนมาบอกให้เราเลิกอ่ะ มันเลิกไม่ได้ ขนาดแม่มาขอ ขนาดแม่มาบอกให้เราเลิกกับคนคนนี้ เราเลิกไหมเราไม่เลิก นะ มันต้องอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ ต้องเข็ดซะให้พอนะคะ ต้องเจ็บซะให้พอจะได้รู้ว่าค่ะว่า เราคู่ควรอะไร เราควรจะอยู่ตรงไหนเนาะ ของชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนเซนซิทีฟมากๆนะ กวางพูดก็แรงไปเนาะ มาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ไพ่แนะนำมี Empress ค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ ตามด้วย Chariot ค่ะ แล้วก็5ไม้ค่ะ 3เหรียญค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ กวางบอกเลยว่าตัวคุณนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอความรักดีๆ จะไม่เจอคนที่ใช่นะ คุณจะเจอคนที่รักคนที่ใช่แน่นอน Empress มาบอกแล้วนะคะ คุณจะเจอคนที่คุณปรารถนานะคะ หรือว่าใครที่แบบไปมูนะ ไปมูพระแม่ต่างๆนะคะ นะ ท่านก็จะประทานพรให้เร็วๆนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นไพ่ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เหมือนกันเนาะ นะ แล้วก็เจอใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้เลื่อนลอยอ่ะ เป็นความรักที่ ดูแล้วมีหลักปักฐานน่ะ ไม่ได้แบบไปไปมามานะคะ เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิกเงี้ย ไม่ใช่ อันเนี้ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขอแค่เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีค่าพอนะคะ แล้วเราก็อยากจะดึงความสุขมากับตัวเราเนาะ นะ มีโอกาสที่จะได้แบบ บางคนเนี่ยสายฝอ ชาริออต นะคะ อาจจะเจอใครสักคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ยขัดแย้งในตัวเองเนาะ ขัดแย้งในตัวเองว่าเราจะ ออกมาจากความสัมพันธ์เก่าดีไหม หรือว่าเรายังคงอยู่ไหม ยังคงอยู่รอเขาอะไรแบบเนี้ย ยังมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองนะคะ ลองใช้เวลากับตัวเองดูหน่อย ไม่จำเป็นจะต้องไปหาคุยกับใครใหม่ก็ได้นะตอนนี้นะคะ ลองให้เวลากับตัวเองนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร ถามใจตัวเองดูว่า ผ่านไปสัก2อาทิตย์สินะ ใช้เวลากับตัวเองสัก2อาทิตย์ แล้วดูว่า2อาทิตย์นี้เรายังต้องการเขาอยู่ไหม เรายังคิดถึงเขาทุกวินาทีไหม ถ้าเรายังคิดถึงเขาทุกวินาที ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปไหนหรอกนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ได้แบบคิดถึงเขามากขนาดนั้นแล้วอ่ะ แสดงว่าตัวคุณเองก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วเมื่อเราแข็งแรงแล้วเราค่อยไปเจอความรักครั้งใหม่ ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรหรอก เนาะ นะคะ นะแล้วการที่คุณได้เจอความรักครั้งใหม่เนี่ยอาจจะมาจากเพื่อนฝูงเพื่อนของเพื่อนเพื่อนแนะนำมาอีกทีอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องแนะนำมาก็เป็นไปได้นะคะนี่ก็คือเป็นความรักของชาวธาตุน้ำนะคะวันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะสแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย